ครับทำกับข้าวกินดีกว่า ตอนนี้ผมเห็นฟักครับปลูกเองที่บ้านนะครับลูกใหญ่ทีเดียว เกือบเจ็ดกิโล วันนี้จะมาทำแกง ฟักใส่ไก่ ไก่ใช้ส่วนของสะโพกนะครับติดน่องสับไม่ติดกระดูกสักนิดนึง ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่มีเคล็ดลับครับแกงนี้ เนื่องจากฟักนั้น ปอกเสร็จแล้วหั่นชิ้นประมาณนี้นะครับ ยาวนี่คือแกง วันนี้วันที่สิบเอ็ดแกงกะทิ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านดูผมมาตลอดจะสังเกตเห็นได้เลยว่าผมนั้นจะนำพริกแกงมาผัดกับหัวกะทิครับเพื่อให้แตกมัน แต่วันนี้ไม่ใช่ วันนี้เราสตาร์ทที่หางกะทิครับตอนนี้หางเดือดแล้ว เราจะเอาพริกแกงลงนะครับ เป็นพริกแกงเขียวหวานนะครับ ผสมพริกแกงเหลือง ตามนี้ครับมือ นักกีฬาขออนุญาตในเริ่มต้น ยำ ยำ เนื่องจากฟักสุกยากนะครับ ใช้เวลานาน ถ้าเรานำไปแกงกับหัวกะทิ มันจะแตกมันครับ มันไม่ดีแตกมัน ถ้าท่านทานฟัก เคยรับประทานนะครับ ฟักในเวลาสุกนานๆเข้าไปเนี่ยมันจะ มันเละไม่เละยาวๆมันก็จะยาวเลย พอมาเจอความแตกมันของกะทิไปใหญ่เลยครับทีนี้ครับ ก็ ไม่รู้จะใครต่อใครเพียงแต่ว่า แกงได้ครับ แต่แตกมันเกินไปมันทำให้ดูไม่น่ารับประทานนะครับ ก็พริกแกง เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าแกงเกินไปทานได้ทานเลยก็ไม่ว่ากัน โอเคครับ ตอนนี้หางกะทิพริกแกงเข้าแล้วผมใส่ฟักเลยครับ ชุโอ้โหกระจาย เอาทำอะไรนะครับ รอให้ฟักสุกครับ ใช้เวลาทีเดียวนะครับ เจ็ดถึงสิบนาที เป็นส่วนของเคี่ยวเนื้อโป่งนะครับ ผ่านไปห้านาที โอเค ฟักเริ่มนิ่ม เริ่มนิ่มนี้ใส่ไก่ครับ ฟักยังไม่สุกนะครับ แต่เริ่มที่จะนิ่มนิดหนึ่งใส่ไก่ เพื่อ ไก่เปื่อย ฟักสุกพอดี นี่ครับเคล็ดลับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ขยี้ใส่ลงไป ครับ น้ำสักนิดหนึ่งขยี้ใส่ลงไป ยังไม่ต้องปรุงอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยปรุง ปรุงตอนนี้เดี๋ยวรัด น้ำตาลนะครับ ทิ้งไว้ก่อน กดเข้าไปครับ รอไก่เปื่อยครับ ฟักสุกพอดีเลย เอาละครับ <coughs> ตอนนี้ฟักสุกแล้วนะครับสังเกตได้ว่าสีเขาเปลี่ยนแล้ว คือเนื้อในเนี่ยนะครับจะใสขึ้นนะครับ หรือถ้าสงสัยก็ใช้ทัพพีกดเบาๆดูก็ได้นะครับถ้าเข้าไปง่ายๆก็แสดงว่าสุกแล้ว ครับ เอาละครับสุกแล้วผมปรุงรสแล้วครับ ตาลโตนด เช่นเคย ประมาณนี้นะครับครึ่งช้อน ขาว ก็ต้อง <coughs> เล่นกับหัวกะทินะครับทีนี้ ที่กล่องแล้วนะครับใส่เข้าไป จะเห็นความแตกต่างไหมครับถ้าถ้าดูประจำจะใช้ หัวกะทิก่อนวันนี้ใช้หัวกะทิทีหลัง ระหว่างนี้โหระพาลงเลยครับ เพิ่มเขียวเข้าไปอีก เรามีพริก ชี้ฟ้า แดงเหลืองใส่ลงไปครับ อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ อีกหนึ่งเดือดใช้ได้เลยครับอีกหนึ่งเดือด เคล็ดลับแกงไทยอีกหนึ่งอย่าง น้ำปลา ก่อนจบครับก่อนจบ น้ำปลาดีๆ กันแกงกับปลานะครับโบราณโบราณเขาสอนกันไว้ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ครับโอ้โหสีสันนะครับกลิ่น นะครับ น่ารับทานเลยครับแกงเผ็ดฟัก ใส่ไก่ครับ เรียบร้อยครับผม